สวัสดียามเช้าที่แสนวิเศษ เช้านี้เป็นเช้าที่ดีจริงๆ นี่คือเช้าวันใหม่ เรากำลังเริ่มต้นวันใหม่ นี่คือการเริ่มต้นจุดดึงดูดใหม่ๆอีกครั้ง นี่คือวันที่ฉันจะตั้งใจเลือกการสั่นสะเทือนอีกครั้ง นี่คือเช้าวันใหม่ ที่ฉันตระหนักรู้ถึงความรู้สึกของฉันอย่างเต็มที่ นี่คือเช้าวันใหม่ที่แสนวิเศษจริงๆ เช้าวันนี้ ฉันรู้ดีว่าอารมณ์ของฉันมีค่ามากแค่ไหน และนี่ก็คือเช้าวันใหม่ เมื่อเริ่มต้นวันใหม่ ฉันอยู่ในกระแสแห่งความเป็นอยู่ที่ดี และความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล ทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ที่นี่แล้ว มันค่อยๆเข้ามาสู่ประสบการณ์ของฉัน เช้าวันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ ฉันจงใจปรับคลื่นความถี่ของตัวเอง ให้ตรงกับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ฉันจงใจเปิดรับความมหัศจรรย์ที่จักรวาลต้องการมอบให้ฉัน นี่คือตัวฉันในเช้าวันใหม่ที่ยอดเยี่ยม นี่คือตัวฉันที่อนุญาตให้ตัวเองเปิดรับความเป็นอยู่ที่ดีจากจักรวาล เปิดรับทุกอย่างที่ฉันปรารถนา วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ นี่คือจุดดึงดูดใหม่ ฉันตื่นมาอย่างสดใส และฉันตั้งใจที่จะเปิดรับของขวัญจากจักรวาล ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ฉันเป็นส่วนขยายมาจากจักรวาลต้นกำเนิด และตอนนี้ฉันกำลังมีประสบการณ์ในโลกกายภาพ ซึ่งสร้างขึ้นจากพลังงานการสั่นสะเทือนของฉันที่ส่งออกไป ฉันต้องการอะไร ก็เพียงส่งคลื่นสั่นสะเทือนนั้นออกไป มันช่างแสนวิเศษจริงๆ ฉันชอบที่จะรู้ว่าจักรวาลอยู่กับฉันในทุกที่ ฉันชอบที่จะรู้ว่าจักรวาลอยู่กับฉันทุกช่วงเวลา และฉันรู้ดีว่าในระหว่างวัน ก็อาจจะมีบางอย่างที่ฉันไม่ต้องการ ซึ่งนั่นไม่เป็นปัญหากับฉันเลย เพราะฉันมองว่ามันช่วยให้ฉันรู้ว่าฉันปรารถนาอะไรมากกว่ากัน มันช่วยให้ฉันเข้าใจว่าฉันต้องการที่จะทำอะไร ฉันต้องการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์อะไร ตามที่ตั้งใจไว้ก่อนที่จะลงมาโลกกายภาพนี้ และในวันนี้ ฉันจะมีสติตระหนักรู้ถึงอารมณ์และความคิดของฉันอย่างเต็มที่ ตลอดทั้งวัน และฉันคาดหวังว่าฉันจะรู้สึกดีตลอดทั้งวันเช่นกัน วันนี้ต้องเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆ เพราะฉันตั้งใจที่จะเดินตามเสียงภายในของฉัน นี่เป็นวันที่ดีจริงๆ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา พร้อมที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ฉัน ฉันโอบรับวันที่แสนดีงาม โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งนั้น วันนี้ยังคงเต็มไปด้วยประสบการณ์ต่างๆรอบตัวมากมาย ทั้งการขับรถ การไปทำงาน การติดต่อการพูดคุยข้อมูลต่างๆ และฉันก็เพียงแค่ยอมรับว่า ทุกอย่างนั้นช่วยให้ฉันดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการได้ง่ายมากขึ้น เพราะจักรวาลพยายามส่งทุกองค์ประกอบที่ฉันต้องการ เพื่อการดึงดูด เพื่อการสร้างให้กับฉันเสมอ และฉันก็เปิดรับมัน ดังนั้น วันนี้ต้องเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ วันนี้ฉันจะมีความตระหนักรู้ถึงการสั่นสะเทือนของฉันมากขึ้น และฉันจะโอบกอดทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันจะขอบคุณต่อทุกอย่าง ฉันส่งคลื่นการสั่นสะเทือนที่ตรงกับจักรวาล คลื่นพลังงานแห่งความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งเหลือเฟือ วันนี้ช่างเป็นวันที่แสนดีจริงๆ วันนี้ฉันจะใช้ระบบนำทางภายในของฉันในการดำเนินชีวิต เพราะจักรวาลในตัวฉัน รู้ดีที่สุดว่า เส้นทางไหนที่มีแรงต้านน้อยที่สุด ซึ่งเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสุข สนุกสนาน เบิกบานใจ ดังนั้นฉันมั่นใจเหลือเกินว่า วันนี้คือวันที่ดีมากจริงๆ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ไปทำอะไร ฉันก็จะโฟกัสที่ความรู้สึกดีเท่านั้น ฉันจะหาสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดี และฉันก็จะพบสิ่งนั้นอย่างแน่นอน วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไข วันนี้ฉันจะส่งคลื่นพลังงานการสั่นสะเทือน ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของฉัน คลื่นพลังงานที่อยู่ในความถี่เดียวกันกับจักรวาล และสิ่งที่ฉันต้องการก็จะปรากฏขึ้นอย่างง่ายดาย วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ และฉันพร้อมที่จะรับความมหัศจรรย์นั้นแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ